สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ หก เมษายน นะฮะ ก็วันนี้ก็ตอนนี้มืดแล้วฮะ ก็ปกติฮะ วนเหมือนแต่หลายวันก่อนก็คือผมไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ยันมืด <laughs> ก็นั่นแหละฮะ ก็คือตอนนี้ผมก็กำลังจะไปนอนแล้ว แต่ วันนี้ คอก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ก็ เริ่มกินน้ำเย็นแล้ว เมื่อกี้ก็กิน อ่า อะไรวะ อิชิตันไปขวดนึงนะ อิชิตันน้ำผึ้งมะนาว เมื่อกี้ตอนสั่งข้าวเย็นมา วันนี้ Grab อะ วันนี้ Grab มัน มันลวน ผมไม่รู้ไง เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ลงไปทำงานข้างล่าง พอผมสั่งไปแล้วแม่เพิ่งขึ้นมาบอกว่า Grab Grab วันนี้มันลวนหรือเปล่า เออ เดี๋ยวสงสัยเลย ไอ้ที่สั่งไปนี่มันยังขึ้นอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ แบบสั่งไปตอนทุ่มหนึ่ง สั่งคอหมูย่างร้าน แถวนี้ไปตอนทุ่มหนึ่งแล้วแบบสามทุ่มแล้วมันยังไม่มาเขาเขาโทรที่ร้านโทรมาก็ไม่รู้เรื่อง เขาบอกว่าอะไรนะ แบบที่ร้านเขาได้ออเดอร์แต่ว่า คนขับอะไม่ได้ ถูกยกเลิกแล้วฮะ เนี่ยเนี่ยผมสั่งไปตอนทุ่มหนึ่งแล้ว ดูเวลาดิ ไปถึงสี่ทุ่มแล้วนะ เพิ่งจะยกเลิก ก็ดีแล้วที่มันโดนยกเลิกนะฮะผม เพราะว่าถ้าเกิดมันมาส่งตอนสี่ทุ่มผมก็ลงไปรับไม่ได้เพราะว่าผมยัง ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แบบไม่มีเชื้อแล้วแต่ว่าก็ไม่อยากจะไปเจอใครหน้าไหนนะ <laughs> นั่นแหละฮะนี่คือเรื่องแปลกของวันนี้ ก็คือหวังว่าพรุ่งนี้ Grab มันจะดีขึ้นนะฮะผมจะได้สั่งอาหารมากินได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ยังมี Foodpanda กับ ไลน์ แมน ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงผมก็ไปนอนแล้วฮะเพราะว่ามันมืดตื่นตื่นตื่นมืดตื่นแล้วละแต่ก็ยังมีคนขับรถอยู่ข้างนอกอยู่นะนั่นแหละ ถ้าไงเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ